นครดูจอนะ
โอ้โห สวยมาก
ครับของเขาแหละครับ ทางไป
ถ้าลง
นู่นได้เลยไปเขาพระวิหารได้
ลุงครับ ถ้าลงไปจะโดนยิงนะครับ
แต่จะคิดว่าจะลงได้หมดนะ
ไปยัง สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาถอดอะไรให้ดูนะครับผมเกี่ยวกับรถนะครับ คลิปนี้ก็ได้โอกาสไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับผม ก็คือทุ่งกระบาลกะไบนะครับผม ตอนนี้เขาเปิดให้เข้าไปเที่ยวได้แล้วนะครับผม เมื่อก่อนเขาไม่ได้ให้เข้าเที่ยวนะครับผม คลิปนี้ก็เลยได้โอกาสมาถ่ายคลิปให้ ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม ไปกันเลยครับ เปิดให้เข้าเที่ยวอยู่ไหมครับ
นะครับ
เปิดให้เข้าเที่ยวอยู่ไหม
เปิดอยู่ครับ มา แค่นี้มาสองคนอยู่ครับ
มาเดี๋ยวมีกระบะมาด้วย
อ๋อคันนี้ด้วยป่ะ อ๋อเลขทะเบียน ที่เกียรติ
ครับสีเกต
ไม่บอก
เด็กด้วยมีเด็กด้วยสองคน
มันใหญ่6 คนอ๋อ
เข้าได้เลยใช่ไหมครับ
ไปมา
ฮะ
โอก็ไม่เคยมา
ไม่เคยมา
เขา
เขาเพิ่งเปิดให้เที่ยวไง เมื่อก่อนเขาไม่ให้เข้าไง เออ มันเป็นเขตชายแดนไง
อุ้ยแต่มันสวยนะเมื่อกี้มองมาเห็นภูเขาฝั่งนี้โคตรสวยเลยอ่ะ
ไหนเหรอ
เออ
ผมไม่ได้มองเลย มองแต่ถนน มันก็จะคล้ายๆเหมือนประมาณคิดว่าผาหมอประมาณอย่างนี้นะมั้ง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออสวยอยู่ ดูก่อน เพิ่งเคยมาเหมือนกันดิ
ช่องพักอะไร พักอะไรไง เมื่อกี้ขับมาช่องระหว่างไอ้เนี่ยโคตรสวยเลย เนี่ยทางเรามาแหละฝั่งซ้ายเนี่ยแหละเมื่อกี้แบบคือมันสวยกว่าตรงนี้อีกนะมันเห็นเป็นเขาอะ
วิวมองข้ามมาสวย
สวยสวยมาก
โอ้ครั้งแรกเพิ่งเคยมาเนี่ยสวยอยู่
โอ้มันถ่ายรูปได้ใช่ไหม
ได้
ดาราหน้ากล้องนะเดี๋ยว รีบเลยนะเรียกมาถ่ายรูปเตรียมตัวเลยนะ
สวยอยู่นะ ไหน แต่ตอนนี้เขายังไม่มีรั้วกันนะเนี่ยอันตรายเนี่ยอย่าลงไปลึกนะนิน โน่น ตกลงไปนะ นี่มันยังไม่ถึงนะมันมีข้างล่างอะไรอีกมาดูเนี่ย
อ๋อนี่ไงเขาทางไปเนี่ย
ลงได้ไหมนะ
ลงได้ไปเขาค้อมาแล้วทำไมจะขึ้นไม่ได้แค่นี้เอง
เออ
เขาค้อแม่งมีทางหลวงให้ไปมันไม่ไปกูคิดดูมันไปขึ้นทางที่เขาขึ้นผักอ่ะ ที่มันเป็นทาง เก่าเขาที่เขายังไม่ทำทางหลวงอ่ะที่ทางหลวงเขาก็จะทำอย่างดีนะมันไม่ค่อยชันอ่ะแล้วแม่งไม่ไป
เออ อืม
แม่งไม่ไปไงมันไปขึ้นทางที่เขาวิ่งผักเส้นทางที่เมื่อก่อน ไม่ตอนไม่ทำทางหลวงอ่ะโห ชันชิบหายอ่ะ
เออ
แล้วตอนไปยังเห็นไอ้นี่นะไอ้รถผักคว่ำก็มีนะ
เหรออืม
ขนาดเขาวิ่งประจำเขายังคว่ำอ่ะแต่แม่งวิ่งเร็วพวกนั้นน่ะ
เออ เออ
โอ้โหวิ่งแบบทางอย่างนี้ยังปุ๊บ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 เลย
เหรอโอ้
มันไม่โฟวินหรอกแม่มันก็รถอย่างนี้แหละแต่มันเครื่องใหญ่เครื่องมัน3,000
อืม
เนี่ยรถอย่างนี้แหละตีโครงหลังคา
มั่นใจเกินมั้งใช่ไหม
ขึ้นดิน่ะเดินเอาเหรอกลัวเหรอกลัว
อ้าวแม่กลัวแม่เดินเอาเดินเอาจะวิ่งลงไปที่นี่
วิ่งลงไป
โอ้ชันอยู่แล้วเนี่ย โอ้ แล้วเราจะไปยังไงนี่ โอ้ ไฟแดง ลงไปเลยเนาะ
เออเราไปก่อนแล้วเราไปดูก่อนเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยขึ้นมาถ่ายรูป
เออ โหชันจะเป่งเลย <laughs> ชันเอาเรื่องวะ อืม
มันชันทางขึ้นตรงนี้อยู่
เออ คนมาเที่ยวเยอะๆก็คงจะขับลำบากน่าดูเลยนะนี่
คนขับรถไม่แข่งก็น่ากลัว
อืมถนนเล็กด้วย ระวังสัตว์ป่า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ใช้เกียร์หนึ่งเลย
เป็นภาษาชันอย่างนี้ปะ
ก็ ไม่นะ
ไม่เหรอ
เออ
ส่วนมากมันค่อยไปใช่ไหม
ชันชัน ชันชันมันก็แค่ผาหมอมันก็เป็นถนนแบบถนนดีๆนะเออ
ถนนดีใช่ไหมไม่ได้เป็นอย่างนี้
เออไม่ใช่เป็นอย่างเงี้ย
เรียกว่าพาบอยมาเปิดประสบการณ์ใหม่
อืมใช่ประสบการณ์ใหม่เลยครั้งแรกด้วยนี่ โอ้ยคนในขุนหารหลายคนแหละที่ยังไม่เคยมานะ
เออ
อืมอืม เขาก็เพิ่งเปิดให้เพิ่งรู้ด้วยซ้ำไปเขาเปิดให้เข้าได้แล้วนี่ ที่เขาประกาศที่วัดอะ
เคยได้ยินไหม
ฮะเคยได้ยิน
เคยได้ยินแต่ไม่รู้ใช่ไหม
อืม เออ เมื่อก่อนคนที่เขามาก็จะเป็นแค่พวกทหาร อืมหรือไม่ก็
ที่ว่าคนหายพา
คน อืมพวกพราน
ชายแดนชายแดน
เข้ามาได้ เขาไม่เคยไม่ได้เปิดแบบนี้อันนี้เปิดแบบเปิดเลย
อ๋อถึงว่านะมันเป็นทางโค้ง
อืม
แต่อากาศที่หายดีเนี่ยที่แวะมาอาทิตย์ทีนะ
เออโอ้ย
ถือว่าแบบดีนี่อันนี้
ธรรมชาติแท้ๆโอ้ นี่ลานจอดฮอ เออ โอ้ นึกว่าแต่จะสุดอะไรแล้วเนี่ย กลับปะนี่
เออ
กลับดิเนาะ มันดูลึกลับเกินไปแล้ว หรือมันต้องขึ้นไปทางนู้นป่ะ
เห็นทางนี้ไปทางนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ ไปทางไหนวะ มันไม่มีสัญญาณแล้วเนี่ย
อันนี้ปล่อย
ไปทางไหนวะลงไปทางนี้หรือเปล่าวะ
อันนี้ก็มีรถออกมาเมื่อกี้ที่ว่ารถฟอร์ดสีแดง ฮะ มีแต่ทางไป
มีแต่ป่า
เออ
แล้วก็ทางไปไม่รู้ไปไหน
ไม่รู้ไปไหนกัน
ไปดูทางนี้หน่อยป่ะ
ไปดูทางนี้หน่อยก็ได้เมื่อกี้ทางนี้ไปมาแล้ว มันขับก่อนเรามันก็คุยเรา
มันน่าจะเป็นเหมือนเป็นที่แบบยืนชมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งได้นะเหมือนเห็นในรูปอ่ะ
เนาะมันน่าจะมีจุดยืนเนาะจุดแบบว่ามองไปหรืออะไร
เออ เออ ยังเปิดไม่เต็มระบบอ่ะเนี่ยเนาะต่อไปคงจะมีป้ายแล้วมั้ง มันทางไปไหนก็ไม่รู้นะ สวยอยู่นะเนี่ย
เออ
โอ้
โอ้ยมันตัดได้หลายตอนอยู่
อืม
ตัดเป็นช่วง
เออ
เดี๋ยวไปเป็นนางแบบให้
<laughs>
เดี๋ยวประกอบเป็นคลิป เดี๋ยวจะมีคนอยากรู้ว่าใครวะ
เออเออ โอ้โหสุดยอด เข้าป่า โอ้กลิ่นดินหอมจังวะเนี่ย
ป่าอยู่ข้าง
เออ ไปได้ไหมเนี่ย มันจะติดลมไหมเนี่ย โอ้โหลึกเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าเรามาขับรถลุยป่าแล้วกัน
เขาบอกมีอะไรข้างหน้า
เออ
เหรอ มันก็คุ้มน้อย ถ้าเกิดมีหน้าผาสวยดูทางไปเด็
แค่ทางไปก็คุ้มแล้วแหละ
เออ นิดเดียว เคยมาเปิดประสบการณ์ใหม่
อยากรู้ไอ้ซอยนั้นมันไปไหนวะหรือว่ามันทางเดียวกันหรือเปล่า แต่มัน เออ ระวังระเบิด
เนาะอย่านอก
รู้กว่าจะมาถึงแถวนี้ได้นะ มา เขตชายแดนนะโอ้ย
มันเป็นหน้าผาสวยขนาดนั้นไม่ใช่แบบ
แบตหมดยังวะ
สวยว่ะ มาไปข้างหน้ามันก็ทางโล่ง
อืม
ใกล้นิดเดียว
นิดเดียว
ก็ใกล้มันมีอยู่นิดเดียวอ่ะ
ใกล้นิดเดียว โอ้
สวย <laughs> สวย
วิวดีวิวดี วิวดี วิวยาวเลย กระบาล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 หัวควาย
อ๋อ
กระบาลกระบาย
โอ้เห็นแต่หลังคาแดง
ช่องกระบาลกระไบ
แม่ดูสิน้องขอดูต่อนะ
โอ้โห สวยมาก
ว่าสวนยงสวนยางของเขมรบอก
ครับของเขาแหละครับ
ต้นไม้มัน
ทุ่งกระบาลกระไบ
เขมร
งามตา
แมว แมว
เขมร เขมร
แม่มันมีทางลงไปข้างล่างเห็นปะอันนั้นเป็นไป
กั้นลวด
ทางไปได้เลยไปเขาพระวิหารได้
ถ้าลง ลุงครับ ถ้าลงไปจะโดนยิงนะครับ
แต่จะคิดว่าจะลงได้หมดนะมันมีกับระเบิดมันมีระเบิด
ตกเขาตาย
มันมีระเบิด
เขาระเบิด
ลวดหนาม
เขาไม่
ระเบิด
ให้ลง
ไม่ได้โดนยิงตายนะตกเขาตาย
จะลงไงวะเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะขึ้นมาไหวไหมล่ะ
เยอะมากเลยเขาจะมองเห็นอ่ะ
ถ้าอยากกินหน่อไม้ก็มาช่วงไอ้นี่นะครับหน้าหน่อไม้เดี๋ยวจะพาเอา
ไม่ครับ ถ้าผ่านกับระเบิดไปแล้วลงไปในเขมรจะโดนยิงไหม
ตามทางเนาะ
เขาจะจับเรามั้งนะครับ
หน่อไม้ไรนะตาม
หน่อไม้หวานนี่แหละครับ
ที่อันนอนๆนี่หน่อยหน่อย
โอ้ยใหญ่ๆนี่แล้วครับหน่อใหญ่ๆนี่
เหรอ
เยอะเลยครับป่าหน่อไม้นี่ครับป่า
บอก
ครับ
สวยงาม กว้างมากเลยเนาะ
ครับ วิวมันสวยดีครับ
เอ้า ไม่รู้ว่าสายตาสั้นหมุนเอาเอง
ว้า
หมุนตัวนี้
ปรับเอาสายตาเรา
ปรับ
ปรับให้มันเข้ากับตาเรา
คนไทยมาดูฝั่งเขมรฝั่งเขมรก็ไปดูฝั่งไทยไปดูตรงไหนล่ะทีเนี้ย
ของเขาไม่
นะปรับเอาทีละข้าง
ที่สูงเขาจะมาดูเราได้ไงล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาขึ้นไม่ได้เขาไปทำงานเขาไม่มาดูเขาไม่ได้ท่องเที่ยวเหมือนบ้านเราหรอก เขาก็ไปหาทำงาน
เขาไม่อยาก
เรา
ถ้ามันไม่ชัดอ่ะ
ของเราคือเที่ยวท่องเที่ยวใช่ไหม
ครับก็แสดงว่า
เราก็ไปใช่ไหมครับเนาะ
ใช่ใช่เราแสวง
เราปรับว่าเป็น
ปรับเป็นกดดีๆเด้อเดี๋ยวมันตกแพงเนี่ยพอไม่มีตังค์ซื้อให้เขาได้
ไหนลุงขอดูหน่อยซินิดนึง
เพราะเราคิดจะเที่ยวอย่างเดียว
บ้านเรามันที่ท่องเที่ยวมันเยอะเนาะ
ก็คิดจะเที่ยวอย่างเดียว
ผ่อนคลายเนาะ
เขาคิดแต่ทำมาหากินเขาถึงรวยเร็วกว่า
โอเค
ตอนนี้ไทยจะจนกว่าเขาแล้ว
โอ้ยนี่ถ้าเกิดว่าช่วงที่ข้าวกำลังขึ้นนี่เนาะ
ถ้ามาช่วงเช้าเช้านี่หมอกดีนี่
เขาทำนาไหมเนี่ย
ทำครับท
ใช่ไหมแปลงนาเนาะ
สวนยางก็มีนะครับ ส่งไป
โอ้โห เป็นหมู่บ้านเลยอะ
มันเป็นหินนี่
ตอนเย็นก็มีคาราโอเกะเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็เปิดค่ำ
แล้วตอนเย็นเปิดมันก็เที่ยวไม่ได้เลย
ๆฟังเสียงเอาครับ
โอ้โห
เสียงมาถึงนี่เลย
อยู่ตรงเนี้ย
ครับ เสียงมัน
แกดูหนาม
ไหนร้านคาราโอเกะอยู่ไหน ไปชาคืนนี้อยู่นี่อะไรเปล่า
อยู่นี่แหละ
ตรงนี้ข้างล่าง
เออ มีคาราโอเกะด้วยนะ
เห็นไหม
ไทยตอนนี้ยังไม่เปิดไป
ดูเดี๋ยว เดี๋ยวให้ยายดูด้วยยายส่องหน่อย
นู่นช้างไปปีนต้นไม้นู่นสอง
เห็นแต่ป่า
หนูก็ว่าแต่มันจะไม่ถึงแล้วมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
กลับตรงตัวกล้อง
เกือบกลับแล้วเมื่อกี้เห็นรถผ่านก็เลยถามครับอีกไกลไหมครับ
เขามาเยอะอยู่นะ
อีกสักพักนะครับ
วันนี้เยอะมากเลยครับเนี่ย
แล้วตรงที่มันมีตรงแยกอีกตรงนึง
ฐานนึงมันไม่มี
ไม่ก็
เฉพาะก็จะมาตรงนี้
วัด
อ๋อ
วัด
ตรงนั้นไม่มีอะไร
วัดหลวงพ่อ
ฐานเหมือนกันครับ
วัดหลวงพ่อตาต้นเขาโปรโมทอยู่ไงก็เลยเข้ามาเยอะไงเขาไปวัด
เห็นไหมแม่